วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านดอยแสง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทรงติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนและความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ โดยอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูตำรวจตระเวนชายแดน สี่ นาย ครูอัตราจ้าง สี่ คน มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงแดงหรือกะแย ส่วนใหญ่ใช้ภาษากะเหรี่ยงแดงในการสื่อสาร สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ศูนย์การเรียนอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำในเทอมที่ผ่านมาทำการสอนปกติ โดยเน้นย้ำการจัดการเรียนการสอนตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โอกาสนี้ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม กราบบังคมทูลรายงานเกี่ยวกับโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดจำนวน สามสิบสอง โรง ซึ่งส่วนใหญ่ผ่านเกณฑ์การประเมินทั้งการฟังพูดอ่านและเขียนจากนั้นทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ อาทิศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอยแสง ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันดำเนินการปลูกพืชผักผลไม้ปศุสัตว์และประมง ซึ่งประเภทเนื้อสัตว์มีผลผลิตเพียงพอ ในส่วนของผักและผลไม้ เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกมีจำกัด และพบปัญหาเรื่องแมลง จึงมีผลผลิตไม่เพียงพอ ดำเนินการแก้ไขโดยการจัดหาพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มเติม มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้คำแนะนำ และจัดหาเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ ขยายผลสู่ชุมชน ด้านการฝึกอาชีพมีการส่งเสริมให้นำเอาผลผลิตที่หาได้ง่ายจากในพื้นที่อาทิกล้วยไปแปรรูปเป็นกล้วยฉาบอบเนยและคัพเค้กกล้วยน้ำว้าเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สามารถเป็นอาชีพได้ในอนาคต ศูนย์การเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้มีพัฒนาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆจัดการสอนเสริมในรายวิชาที่นักเรียนไม่ถนัดส่งผลให้คะแนนสอบ เอ็น ที ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีคะแนนสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศและคะแนนสอบ โอเน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกในวิชาภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับจังหวัดนอกจากนี้ศูนย์การเรียนยังได้รับรางวัลต่างๆ อาทิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเขียนรายงานการประชุมสหกรณ์ระดับจังหวัด และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดทำหนังสือเล่มเล็กหัวข้อสหกรณ์ของเราระดับจังหวัดในส่วนของโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริ กรมป่าไม้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามพระราชดำริ ซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า จากเดิมที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาปลูกป่าร่วมกับพืชเศรษฐกิจโดยการปลูกไม้สี่ชั้นเรือนยอดลดหลั่นกันลงมาอาทิสักประดู่ยางนาอะโวคาโดกาแฟและบุกปัจจุบันสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าได้จำนวนกว่า สามหมื่น ไร่ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการแปรรูปผลผลิตปีละ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินโครงการพัฒนาเยาวชนในถิ่นทุรกันดารศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยโปงเหลาตำบลแม่กี้อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนเป็นครั้งที่สองในการนี้ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมชลประทานและสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรร่วมกันจัดหาน้ำให้กับศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปงเหลาโดยปรับปรุงฝายห้วยปงเหลาพร้อมระบบส่งน้ำและก่อสร้างบ่อเก็บน้ำเพิ่มเติมจำนวนสองแห่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำให้แก่สัตว์ป่าและหน่วยพิทักษ์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ยวมฝั่งขวาและศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยปงเหลารวมทั้งราษฎรจะมีน้ำอุปโภคบริโภคทำกิจกรรมต่างๆตลอดปี ด้านการเรียนการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีค่าเฉลี่ย เอ็น ที ในวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศเนื่องจากครูได้สอนเสริมนักเรียนหลังเวลาเลิกเรียนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งให้ความสำคัญกับนักเรียนที่เรียนไม่ทันเพื่อนโดยครูทุกคนพักอยู่ที่โรงเรียนทำให้มีเวลาสอนนักเรียนอย่างเต็มที่โดยมีนักเรียนบ้านไกลพักอยู่ที่ศูนย์การเรียนจำนวนสิบสองคนครูทำหน้าที่ดูแลเด็กแทนพ่อแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสามคน ทั้งยังมีภูมิปัญญาชาวบ้านมาสอนให้นักเรียนย้อมผ้าจากใบสมอเทศหัวขมิ้นเปลือกเพกาและผลมะขามป้อมนักเรียนยังมีความสามารถในการทอผ้าพันคอลายตะกร้อลายดอกไม้ลายเม็ดข้าวโพดโดยศูนย์การเรียนแห่งนี้มีบทบาทในการดูแลชาวบ้านในชุมชนเช่นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยครูในศูนย์การเรียนเป็นประธานกลุ่มสตรีทอผ้ากะเหรี่ยงและแปรรูปบ้านห้วยปงเหลาผ้าพันคอได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับสี่ดาวในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักงานพัฒนาชุมชนได้ช่วยดำเนินการขายในระบบออนไลน์ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่ม สี่สิบ คนมีรายได้เสริมคนละ หกพัน บาทต่อปี ส่วนของการเรียนระดับชั้นอนุบาลครูสอนให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของต้นข้าวและศิลปะการประดิษฐ์ต้นข้าว สำหรับหมู่บ้านห้วยปงเหลาไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามชาวบ้านได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข็มหนึ่งและเข็มสอง ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด นอกจากนี้ครูตชดยังให้ความช่วยเหลือประเมินอาการผู้ป่วยเบื้องต้นนำผู้ป่วยที่เป็นโรคต่างๆที่มีอาการหนักไปส่งโรงพยาบาลและช่วยประสานให้โรงพยาบาลมารับผู้ป่วยในชุมชน ด้านกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้ร่วมโครงการเชื่อมโยงกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสู่ผู้ปกครองและชุมชน โดยได้ร่วมกันทำน้ำหมักชีวภาพนำเมล็ดผักสวนครัวไปปลูกที่บ้าน ปลูกฝรั่งกิมจู ไว้บริโภคในครัวเรือน และนำมาขายที่สหกรณ์ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการให้ความรู้เรื่องสหกรณ์และฝึกอาชีพทำแซนด์วิช ด้านกิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน มีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำให้ผู้ปกครองนักเรียนทำอาหารหลักห้าหมู่ให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบตามหลักโภชนาการ และยังมีสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัด มาสอนให้ชาวบ้านแปรรูปกล้วยตากและกล้วยฉาบ ซึ่งมีผลผลิตมากในหมู่บ้าน รวมทั้งสนับสนุนวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารที่โรงเรียนไม่มี โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอสำหรับนักเรียน และทางศูนย์การเรียนยังได้จัดทำฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร ประมงและปศุสัตว์ ครบทุกฐาน และนำผลผลิตแจกจ่ายให้กับชาวบ้านเช่น ผักกาดขาว หม้อพันไก่ให้ไปเลี้ยงที่บ้าน ทางนี้บ้านห้วยโป่งเหลาที่ตะวันตกติดกับสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา ราษฎรเป็นชาวกะเหรี่ยงนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่